Welcome back to the Review Garage กลับมาต้อนรับทุกคนอีกครั้งสู่ช่องรีวิวรถที่ให้ข้อมูลแน่นที่สุด ครบที่สุดและอัปเดตที่สุดเพื่อช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจซื้อรถคันใหม่ได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพามาชมรีวิวฉบับเต็มของรถยนต์ 2026 Toyota Corolla รุ่นใหม่ที่ยังคงความเป็นตำนานของซีดานขนาดเล็กที่ทั่วโลกไว้วางใจ พร้อมเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ดีไซน์ที่สปอร์ตขึ้นสมรรถนะที่ลื่นไหลขึ้นและฟีเจอร์ที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิมทำให้ Corolla 2026 กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดของกลุ่มรถคอมแพคในปีนี้ บทรีวิวนี้จะพาเจาะลึกทุกมุมมอง ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในเครื่องยนต์ความปลอดภัยเทคโนโลยีฟีเจอร์ใหม่ความประหยัดและความรู้สึกในการขับขี่เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจรถรุ่นนี้อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อ ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Corolla 2026 ได้รับการปรับให้มีความสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ทรงเรียวพร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติ กระจังหน้าที่กว้างขึ้นลายตาข่ายดีไซน์ทันสมัย เส้นสายด้านข้างคมชัดช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ 16 จนถึง 18 นิ้วตามรุ่นย่อยหลังคาถูกปรับให้ลาดลงเล็กน้อยเพื่อช่วยให้ลู่ลมยิ่งขึ้น ส่วนท้ายมีไฟท้ายเลดแบบใหม่กันชนหลังทรงสปอร์ตและสปอยเลอร์เล็กที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ความเป็นรถสมัยใหม่มากขึ้น สีตัวรถมีให้เลือกหลากหลายเฉดรวมถึงสีเมทัลลิกและมุกใหม่ที่ช่วยสะท้อนแสงและทำให้ตัวรถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Corolla 2026 ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายนั่งสบายและให้ความรู้สึกทันสมัยวัสดุภายในเปลี่ยนเป็นแบบ soft touch ลายจุดเพื่อเพิ่มความหรูหราเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระดีขึ้น ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลรุ่นสูงใช้เบาะหนังตัดเย็บลายใหม่แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.5 นิ้วพร้อมระบบใหม่ล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่าย และตอบสนองไวแผงหน้าปัดดิจิทัล 12.3 นิ้วปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลาย เพิ่มข้อมูลเรียลไทม์ด้านการขับขี่ ระบบเสียง JBL Premium ให้คุณภาพที่คมชัดสำหรับคนรักเสียงเพลง เครื่องยนต์ของ Toyota Corolla 2026 ยังคงตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย รุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ได้รับการปรับปรุงให้กำลังดีขึ้น ตอบสนองไวและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมระบบเกียร์ถูกตั้งค่าใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนขึ้น ให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัด ส่วนรุ่นไฮบริดใช้ระบบ Hybrid Generation ใหม่ที่เปลี่ยนโหมดไฟฟ้าได้ลื่นไหลขึ้น เครื่องยนต์ทำงานเงียบและให้ความประหยัดระดับผู้นำในกลุ่ม เหมาะกับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแบบจริงจัง ระบบไฮบริดให้อัตราเร่งตีนต้นดีขึ้น ทำให้การขับในเมืองคล่องตัวมากขึ้น ด้านการขับขี่ Corolla 2026 ปรับช่วงล่างใหม่ให้มั่นคงขึ้น เข้าโค้งได้แม่นยำเสียงรบกวนจากพื้นถนนลดลงเพราะมีการเพิ่มวัสดุซับเสียงทั่วตัวรถ พวงมาลัยปรับให้ตอบสนองไวและมีน้ำหนักที่ดีขึ้น ทั้งในการขับช้าและความเร็วสูง รุ่น SE และ XSE ที่เน้นความสปอร์ตจัดได้ช่วงล่างแบบสปอร์ต คันเร่งตอบสนองเร็วกว่าเดิม และมีpaddle shift ช่วยเพิ่มอารมณ์การขับขี่ที่สนุกขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ถูกอัปเกรดให้ฉลาดและแม่นยำกว่าเดิม ระบบเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ทำงานนุ่มนวลมากขึ้น ระบบช่วยอ่านป้ายจราจร ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันความละเอียดสูง และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังที่ช่วยให้การถอยจอดในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกทั้งโครงสร้างตัวรถยังแข็งแรงขึ้นเพื่อเพิ่มการปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกยังคงจัดเต็ม เช่นกุญแจอัจฉริยะระบบ Smart Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ระบบแอร์อัตโนมัติแยกโซนแท่นชาร์จไร้สาย ช่อง USB-C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังและระบบเชื่อมต่อ Toyota App ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถดูสถานะรถนัดหมายเข้าศูนย์และติดตามข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถยังคงใช้งานได้ดี เบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มความจุสำหรับการเดินทางไกลหรือการบรรทุกของขนาดใหญ่ รุ่นย่อยของ Corolla 2026 มีให้เลือกหลากหลายทั้ง LLE XLE SE XSE และรุ่นไฮบริดทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกให้เหมาะกับสไตล์และงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานทั่วไปครอบครัวหรือคนที่ต้องการความประหยัดสูงสุด สรุปแล้ว Toyota Corolla 2026 คือรถซีดานขนาดเล็กที่มีความคุ้มค่า ทันสมัย ประหยัดปลอดภัยและมีความทนทานตามสไตล์โตโยต้า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายในการขับขี่ระยะยาวและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ต่ำ หากคุณกำลังมองหารถซีดานไว้ใช้งานที่ทั้งสวย คุ้มค่าและเชื่อถือได้รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณ ถ้าชอบรีวิวนี้จากช่อง The Review Garage อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในปี 2026 และ 2027 ขอบคุณที่รับชมครับ